มัสยิดแก้วนิมิตรชุมชนมลายู 200 กว่าปีที่รักษาวัฒนธรรมมลายูท่ามกลางสังคมเมืองได้อย่างงดงามกับโรตีอาหรับผสมผสานวิถีมลายูในสังคมพหุวัฒนธรรม
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abdullah Adam.
อับดุลลอฮ์อาดัมมาชาอัลลอฮ์
Nah ya.
ชื่ออาจารย์อับดุลลอฮ์อาดัม
Saya
Cakap Melayu ya.
Cakap Melayu.
Ya.
Saya Abdullah Adam. Kita di sini kita panggil Kampung Melayu Masjid Kau Nimit. Di sini kita ada budaya Melayu. Cakap bahasa Melayu dan budaya Melayu dan makanan dan pakaian
มาลายู
dan kedudukan panggil bangsa Melayu.
เราเป็นชาวมาลายูนะครับเรามีการแต่งกายแบบมาลายูมีการกินอาหารแบบมาลายูการอยู่อาศัยแบบมาลายูบูดายอก็แปลว่าวัฒนธรรมความเป็นมาลายูเรารักษาไว้
ครับผม
นะครับอาจารย์อับดุลลอฮ์เนี่ยดูแลเรื่องของสถาบันการศึกษาในระดับฟัดดูอีนที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ที่นี่นอกจากบูดายอที่เป็นวัฒนธรรมการศึกษามาลายูในคลองหนึ่งแก้วนิมิตเนี่ยอาจารย์ทำอย่างไรให้เกิดการอนุรักษ์ของภาษามาลายูบ้างครับ
ด้วยกับการให้ความสำคัญนะฮะของคณะกรรมการศึกษาและก็คณะครูเราจึงมีการเปิดการสอนโดยใช้หลักสูตรของปุสตากอมาลายู
อ๋อปุสตากอที่เป็นตาดิกาของศาลจังหวัดใช่ไหมครับ
นะครับ ตาดิกาจากจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมกันนั้นเนี่ยเรายังใช้ในเรื่องของกิตาบของอุลามะฟอตอนี
ครับ กิตากุนิ่ง
นะครับ กิตาบกุนิงนะรวมทั้งในเรื่องของกิตาบภาษาอาหรับ
ย่อ
ทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เพื่อที่จะได้ย้ำเตือนปลุกเร้าแล้วก็ปลูกฝังบรรดาเด็กๆของเราในเรื่องของการเรียนรู้โดยเฉพาะยิ่งภาษามาลายูซึ่งที่กำลังจะเลือนหายไปครับผม
กำลังจะเลือนหายไปกับวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงในสังคมเมือง
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับตอนนี้นี่คือที่เห็นชัดเจนก็คือเรามีการใส่ผ้าสโรงใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพูดภาษามาลายูด้วยไหมครับตอนนี้
ภาษามาลายูด้วยนะครับถ้าหากว่าเราพูดถึงมาลายูเนี่ย
ครับ
ภาษามาลายูเนี่ยถ้าคนอายุ40ปีขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่จะพูดมาลายูได้เต็มหมดแต่ถ้า40ปีลงมาเนี่ยจะมีผสมไปบ้าง
อัลฮัมดุลิลละห์ ผสมผสานนะครับ
ด้วยกับการเปลี่ยนแปลงด้วยกับการที่
วิถีชีวิตอาจจะ
เด็กๆอาจ วิธีจะเปลี่ยนไป
พ่อแม่พูดมาลายูลูกตอบไทยบ้างหรืออาจจะมีการทับศัพท์กันบ้างใช่ไหมครับซึ่งถือว่าก็เป็นเสน่ห์ที่นี่เห็นเป็นภาษามาลายูที่ไม่เหมือนกับมาลายู3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผม
เพราะมีตะตะวุฒมีพัฒนาการต่างหากใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เช่นคำอะไรครับที่นี่ที่ไม่เหมือนมาลายูภาคใต้
เช่นคำว่า กุลา
กุลา
นะที่นี่ก็จะเป็นกุเล
กุแลอ๋อจะมีเพี้ยนกันบ้างนะครับกุแล
นะเป็นกุเล นะเพี้ยนไปนิดนึงนะครับเพี้ยนไปนิดนึงนี่
ที่โน่น
ฟอตันดรุสลาม
สลิปา รองเท้าที่นี่เรียกจอปอ
ครับ จบปนะใช่นะครับ
และแต่บางคำก็อาจจะทับศัพท์ไปเลยอย่างเช่นไม้ขีดไฟที่นี่บางทีแมคิ
ใช่ครับ ไม่ขี้ผสมผสานกับภาษาไทยด้วยนะผสมผสานตรงนั้นด้วย
น้ำตาลปี๊บที่นี่เรียกว่า
นะนี่เซปิ
ดิเซปิ ซึ่งภาคใต้ไม่มีนะครับแต่ที่นี่จะมีเสน่ห์ในเรื่องของภาษามีพัฒนาการของภาษาอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่ง
<laughs> นะ ครับผม ใช่
ที่มลายูที่นี่ยังคงรักษาอัตลักษณ์ของความเป็นมลายู
ใช่ครับ
ทุกคนมีความรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นมลายูตลอดจนมีความสุขกับวิถีชีวิตความเป็นมลายู
ใช่ครับ มันเป็นชาติพันธุ์ของพวกเรา
ครับ
นะครับแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าเราดูในชาติพันธุ์มลายูเนี่ย
ครับ
เรายังเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะดูแลแล้วก็รักประเทศชาติเช่นเดียวกันนะเนื้อหาท่อนหนึ่งครับประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
ครับ ครับ
เนี่ยเนื้อหาท่อนนี้เป็นกำลังจะบอกว่าการหล่อหลอมจากคนหลายชาติพันธุ์กลายมาเป็นประเทศชาตินี่คือความภาคภูมิใจของคนมลายูที่มีส่วนร่วมการปกป้องประเทศเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ อีกมิติหนึ่งที่เราได้รับทราบว่ามาลายูที่อยู่คลองหนึ่งเป็นอย่างไรแต่มีมาลายูพลัดถิ่นอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มนักศึกษาที่อยู่ในบริเวณมหาวิทยาลัยบริเวณชุมชนของแก้วนิมิตรมาอยู่อาศัยมาเหมือนลูกของเรา เขาเหล่านั้นมาเยี่ยมเยียนที่นี่แล้วรู้สึกอย่างไรวันนี้ผมมาพบกับนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าคอนป.เขาคือใครมารู้จักครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ต้องบอกว่าผมรู้สึกมหัศจรรย์และก็อบอุ่นใจมากด้วยความที่ผมเองคลุกคลีกับวัฒนธรรมมลายูหรือว่าความเป็นพื้นถิ่นของแถวบ้านของผมเองครับ
ครับ บ้านอยู่ที่ไหนครับ
บ้านของผมอยู่ปัตตานีครับ
ปัตตานีมาชาอัลลอฮ์ครับบ้านอยู่ที่ไหนครับ
ครับ
อยู่ยะลาค่ะ
อยู่ยะลา
ปัตตานี
ปัตตานี
อยู่ที่นี่ค่ะ
อยู่ที่นี่ และด้านนี้แหละครับ
ปัตตานีเหมือนกันครับ
ปัตตานีครับยะลาปัตตานีนะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซะส่วนใหญ่กลุ่มนี้เข้ามาได้รับความสุขอย่างไรกับสิ่งที่คุณมาสัมผัสกับชุมชนมลายูในคลองหนึ่งครับ
ความสุขในแบบของผมที่ผมได้รับก็คือด้วยความที่ผมเองเป็นคน3จังหวัดนะครับหรือว่ามาจากต่างจังหวัดนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งก็รู้สึกอบอุ่นใจแล้วก็มหัศจรรย์มากที่ได้เห็นวัฒนธรรมในแบบเดียวกันที่ผมได้สัมผัสมาครับ
ในแบบมลายูเหมือนคล้ายๆ3จังหวัดใช่ไหมครับในนามของคอนป.คืออะไรครับคอนป.
ใช่ ใช่ คนป.
แนะนำให้กับท่านผู้ชมฟังนิดนึง
คือ คนป.คือย่อมาจากเครือข่ายนิสิตนักศึกษามุสลิมจังหวัดปทุมธานีครับ
มีนักศึกษาจากทุกๆมหาวิทยาลัยในจังหวัดปทุมธานีใช่ไหมครับประกอบไปด้วยมหาวิทยาลัย
ใช่ครับ มหาวิทยาลัยรังสิตมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
รังสิต กรุงเทพ
มหาวิทยาลัยปทุม
ปทุมธานีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ครับแล้วก็
มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ
นอร์ทกรุงเทพ
อีสเทิร์นใช่ไหมครับม.ชินวัตรปทุมธานีเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือเป็นเมืองมหาวิทยาลัยแล้วมีพี่น้องมีน้องๆจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็มาผูกพันกับที่นี่แล้วมาเป็นเหมือนลูกเป็นเหมือนอาเนาะมาลายูที่พลัดถิ่นมาอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ
ใช่ อาเนาะมลายู
มาพบกับอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์สำคัญของชุมชนมาลายูคลองหนึ่งแก้วนิมิตรนะครับซึ่งเป็นวิสาหกิจชุมชนในขณะนี้ผมอยู่กับคุณฮาจีอับดุลเราะห์มานเจ้าของผู้ปันสุขให้กับชุมชนโดยที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนให้ชุมชนได้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ จากอาหารที่ผมเนี่ยชอบทานนะเป็นแป้งแบบเนี้ยเริ่มต้นโดยการไปซื้อเขากินก่อนแล้วก็เราก็ค่อยๆมาประดิษฐ์ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงไอ้สิ่งที่เราชอบเนี่ยเราก็ให้ชุมชนได้กินด้วยจากจุดเริ่มต้นแรกๆเลยทำ
เป็นโรตีอาหรับใช่ไหมครับ
เป็นโรตีอาหรับครับ
เป็นโรตีอาหรับที่มีกลิ่นอายของความเป็นชามี่ของความเป็นซีเรียใช่ไหมครับ
ซีเรียด้วย
แล้วหลังจากนั้นก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆและเป็นวิสาหกิจเล็กๆจากครอบครัวแต่ตอนนี้ก็ มีพนักงานอยู่เท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ10 กว่าคน
10 กว่าคนนะครับมีพนักงานคือคนในพื้นที่หมดเลยแล้วเราก็มีการส่งออกจะเป็นโรตีที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนมีความนุ่มเป็นพิเศษใช่ไหมครับ
ครับเป็น จะอันนี้จะนุ่มเป็นสูตรเฉพาะตัวไม่เหมือนใครไม่เลียนแบบใครและไม่มีใครเหมือนด้วย
ไม่มีใครเหมือน เพราะว่าทำยากมากสูตรนี้กว่าจะได้มาใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งวิสาหกิจชุมชนที่เราอยากจะนำเสนอเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของมาลายูคลองหนึ่งแก้วนิมิตรนะครับอยู่ข้างๆมัสยิดแก้วนิมิตรนะครับใครที่สนใจก็สามารถมาสั่งจองแล้วก็มาสั่งซื้อได้นะครับอันนี้ก็
<laughs> อัลฮัมดุลิลลาห์ ครับ ครับ
เป็นส่วนหนึ่งในวันนี้นะครับครับ
ทุกวันก็คือทำตามออเดอร์ที่สั่งอย่างเดียว
อ๋อทำตามออเดอร์
จากจุดเริ่มต้นผมทำด้วยขายหน้าบ้านนะขายหน้าบ้านให้กับชุมชนกินวันละ20แผ่น30แผ่นก็ยังไม่มีใครรู้จักต้องแจกให้คนกินจากจุดเริ่มต้นนะก็ค่อยๆประดิษฐ์สูตรด้วยอะไรด้วยแล้วก็ค่อยให้คนได้รู้จัก
อ่า อ่า
แจกคนไปอะไรไปที่เราแจกไปเขาก็มาซื้อกิน
ใช่ครับ อ่าอ่า
จาก20แผ่นก็ค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้น
อ่า อันนี้เป็นความสุขของผู้ให้นะครับทุกครั้งอย่างงานอนุมาลายูที่ผ่านมาท่านก็อนุเคราะห์ให้โรตีช่วงเลี้ยงน้ำชาทุกๆงาน
แล้ว ครับ ก็ ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
น้ำชานะครับท่านก็อนุเคราะห์จะเห็นได้ว่าทุกๆครั้งที่เราทำธุรกิจหรือทำอะไรก็ตามนี่ส่วนหนึ่งเราปันให้กับสังคมสังคมก็จะตอบรับกลับมา
คือมีเนียดไว้ในรายได้ของส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับ
เพื่อศาสนาเรา
ขอขอบคุณคุณฮะจีอับดุลเราะห์มาน
ครับ
นะครับที่มานำเสนอวิสาหกิจชุมชนของมัสยิดแก้วนิมิตรนะครับซึ่งเป็นชุมชนที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นเราอยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้อง
ครับ
จะเรียนเชิญบรรดาพี่น้องที่แวะผ่านมาทางมัสยิดแก้วนิมิตรนะครับทางอำเภอคลองหลวงเยื้องๆกับมหาลัยกรุงเทพก็สามารถที่จะมาแวะเวียนหรือมาบุกโกบอโซ
ครับ ครับ บุกปส
นะdi Kampung Melayu Masjid แก้วนิมิต kita di sini
ก็ขอขอบคุณนะครับอาจารย์อับดุลลอฮ์อาดัมนะครับซึ่งเป็นครูใหญ่ประจำสถาบันมัสยิดแก้วนิมิตรแห่งนี้แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ฟื้นฟูวัฒนธรรมภาษามาลายูวันนี้ให้ท่านอาจารย์อับดุลลอฮ์ พูดภาษามลายูปิดท้ายครับ
ครับผม
ครับผมเรียนเชิญครับ
Saudara muslimin dan saudara muslimah yang dihormati, pada bulan Ramadan, kita harap kita doakan kepada Allah memberi sihat, gagah dan panjang umur, boleh buat amal ibadah dan boleh dapat malam yang mulia, iaitu malam Lailatul Qadar. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ครับอาจารย์อับดุลลอฮ์ได้อวยพรอำนวยพรให้เราในเดือนรอมฎอนนี้ให้เราทุกท่านได้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์สำคัญยิ่งก็คือรอมฎอนนี้เรามาแสวงหาคืนไลลาตุลกอดร์อาจารย์อับดุลลอฮ์ขอดุอาขอพรให้ทุกท่านนั้นได้พบเจอกับคืนไลลาตุลกอดร์ครับ